ตื่นเช้ามามื้อนี้แม่คำแพงพามาเลาะตลาดสดกุมภวาปี เมืองอุดรบ้านเฮาตลาดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับคนกุมภวาปีมานับร้อยๆปีแล้วเด้พี่น้อง มาเบิงวิถีชีวิตของชาวบ้านอำเภอเมืองว่าเป็นแนวใดของกินของอยู่หายากบ่แนวอยากแนวกินหลายอย่างของพื้นบ้านเต็มตลาดเลยพี่น้องผักสดๆกะเพียบผลไม้นานาชนิดเบิ่งแน่พุ่นน่ะหมากทุเรียนก็มีหมากนัดก็มีหลายจนเลือกบ่ถูกเลยย่างมาฮอดกลางตลาดกินตำบักหุ่งกะเตะหูดังห่วยๆพี่น้องร้านนี้เลยจ้าร้านตำบักหุ่งเจอุ้มคกแตกค่ะ
แซ่บจ้าจ้าแซ่บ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 จ้า แม่บุภาทำอร่อยมาก
ไปกันต่อโซนข้างๆของตลาดบัดที่นี่ตลาดซุมซนจุดรวมของพื้นบ้านของป่าหายากเพียบ มีให้เลือกหลายบักคักไผอยากได้แบบใดเลือกเอาเลยมื้อนี้แม่คำแพงก็จัดหน่อไม้ไล่ไป3ถุงแบบจุกๆค่ะ ตลาดกุมภวาปีบ่ได้มีดีแค่ของกินได้พี่น้อง มีฮอยยิ้ม มีความผูกพันของคนในชุมชน บรรยากาศก็อบอุ่นบักคัก แล้วผู้ใดอยากให้แม่คำแพงพาไปเลาะตลาดใดคอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้า